หาเงินใช้วันละ หนึ่งพัน แบบลงทุนศูนย์บาท ไม่ต้องสต็อกสินค้า ตอนนี้คือมันทำได้ง่ายมากๆ ด้วยการเป็นนายหน้า TikTok แค่ไปเอาสินค้าคนอื่นมาผูกตะกร้าแล้วทำคลิปวันละ หนึ่งพัน คุณทำได้ง่ายๆเลย โค้ชเยียผูกตะกร้าโปรตีนไว้บางคลิปได้เป็นหลักแสนเลย ตอนนี้นะคะโค้ชเยียเปิดรับนายหน้า TikTok แล้ว ถ้าคุณอยากขายโปรตีนแต่ไม่อยากซื้อของไปสต็อก คุณแค่เพิ่มโปรตีนวีก้าเข้าตะกร้าแล้วขายได้เลย ค่าคอม สามสิบเปอร์เซ็นต์ ขายได้แค่หนึ่งชิ้นก็ได้สามร้อยกว่าๆแล้วค่ะ แค่วันละ สามสี่ ออเดอร์ก็เกินพันแล้ว ลองคิดดูนะคะ ถ้าแค่ทำคลิปวันละไม่กี่คลิปแล้วมีเงินใช้วันละ หนึ่งพัน มันจะดีแค่ไหน วิธีผูกตะกร้าทำตามนี้ได้เลย กดที่รูปตะกร้าข้างล่างแล้วพิมพ์ว่าโปรตีนวีก้าหรือพิมพ์ว่าโค้ชเยียก็ได้ค่ะ แล้วจิ้มที่รูปโปรตีนได้เลย แล้วกดข้างล่างตรงนี้ แล้วกดเพิ่มเลยค่ะ อันนี้โค้ชเพิ่มไว้แล้วนะ เลยขึ้นแบบนี้ แค่นี้ก็เริ่มขายได้เลย ถ้าอยากขายได้เกินวันละ หนึ่งพัน โค้ชเยียแนะนำให้ทำคลิปแบบนี้ค่ะ หัวข้อต้องบอกว่าเขาจะได้อะไร แล้วก็บอกว่าโปรตีนตัวนี้ดียังไง กินแล้วเป็นยังไง ช่วยอะไรได้บ้าง แล้วก็จบด้วยการบอกเขาว่าสั่งยังไง ลองทำดูค่ะ โค้ชเยียเป็นกำลังใจให้นะคะ